เอเชียนคัพจะเปิดฉากละ
ยังไง
สิบสอง มกราคมนี้นะคะ
ทันยูโรยังสองวันสุดท้าย
เออ แต่ว่าไทยเนี่ยจะแข่งขันจริงๆ สิบหก
เออ
เออมกราคม
เฮ้ยเออแต่จริงๆทัวร์นาเมนต์มันจะเริ่มแล้วนี่สิบสองนี่
ใช่ ทัวร์นาเมนต์เริ่มสิบสอง
ก็เริ่มสิบสองแล้วอะ
เออแล้ว
วันนี้วันที่เก้าแล้วอะ
ลืมไป
วันนี้วันที่เก้า แต่ว่าเราอะแข่งสิบหก
มัวแต่ไปคิดถึงเออมัวแต่ไปคิดถึงนัดแรกของเราแต่จริงๆมันสิบสองมันเริ่มเตะแล้วนะ
เออ
ใช่
เราก็อยากดูนะสิบสองอ่ะ
ใช่ คือณตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังไม่มีสื่อทีวีเจ้าไหนที่เข้าไปซื้อลิขสิทธิ์นะคะ แล้วล่าสุดเนี่ย ดร.ก้องศักด ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยโอกาสว่าช่องที่เป็นช่องของกกท.อย่างช่อง T-Sport เจ็ด
อืม
เนี่ย มีโอกาสที่จะซื้อลิขสิทธิ์การแข่งขันกีฬาเอเชียนคัพมาถ่ายทอดสดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อืม
คือดร.ก้องศักดิ์ก็บอกว่า
เป็นไปได้ยาก
มันยาก เพราะว่าอันหนึ่งถามว่ากกท.ได้รับหนังสือจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไหมได้รับ
ไปได้ยาก
แต่หนังสือเพิ่งจะส่งมา
อืม เพิ่งได้รับอืม
แล้วในหนังสือเนี่ยระบุความสำคัญก็คือบอกว่ามีโอกาสไหมที่ภาครัฐจะซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลรายการนี้ เพราะว่ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อื ม
ยังไม่มีเอกชนรายใดแสดงความสนใจ ซึ่งผู้ว่ากกท.ก็บอกว่าช่อง T-Sport เจ็ด อ่ะไม่ได้มีการวางแผนเตรียมงบประมาณเอาไว้สำหรับการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดรายการเอเชียนคัพครั้งนี้ และถ้าถามว่าพอเวลามันกระชั้นชิดเข้ามาแบบเนี้ยความเป็นไปได้มากที่สุดที่มันควรจะเกิดขึ้นคืออยากให้ภาคเอกชนร่วมมือกัน เพราะว่ามันจะเร็วกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ารอการดำเนินการอนุมัติจากกกท.โดยช่อง T-Sport มันมีกระบวนการหลายอย่างก็ราชการอะเนาะเป็นที่
อืม อืม
อืม
รู้กัน กว่าจะยื่นการยื่นเอกสาร เรื่องงบประมาณ รออนุมัติ มาจนถึงตอนนี้ซึ่งวันนี้วันที่เก้าละ
อืม
มันน่าจะไม่ทันเวลา นี่คือตามที่ผู้ว่ากกท.บอกนะคะ แล้วก็มันเริ่มเปิดฉาก สิบสอง มกราคมนี้แล้วอะ อีกแค่ สาม วันเอง แม้ว่าโปรแกรมของไทยจะ สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า เจอคีร์กิสถาน โอมาน แล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็
ก็อาจจะพี่ว่าเมื่อมีแนวโน้มที่เอกชนจะลงขันกันนะก็
ก็จริงๆจริงๆก็ลงขันกันเลยฮะมันมันถึงขั้นนี้ละพอดูแล้วคงไม่มีใครที่จะมาซื้อแบบโดดๆคนเดียว
ลงขันกัน ลง ลงขันกันไป
องค์กรเดียวนะฮะเพราะดูแล้วเนี่ยมันจุดคุ้มทุนมันก็เอาตรงๆมันก็มีโอกาสขาดทุนสูงอะ
อืม
นะฮะ
ก็ตอนนี้เข้าใจทางกกทนะเพราะว่าก็เพิ่งได้รับแจ้งมาว่าเออ
ค่ะ
ใช่
ซื้อได้ไหมซึ่งมันฉุกละหุกอ่ะมันเอาจริงๆก็ฉุกละหุกแล้วมันไม่ได้เตรียมงบประมาณก้อนนี้ไว้ก่อนนี่ก็ต้องเข้าใจนะฮะ
เออแล้วผู้ว่ากกท.เองก็เคยบอกว่างบประมาณที่การกีฬามีอ่ะ มันก็จะมีงบประมาณที่มีอยู่เลยอ่ะ คือกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ซึ่งงบประมาณส่วนนั้นเนี่ยมันเอาไว้พัฒนานักกีฬา
ใช่เขามีจุดประสงค์
ถูกต้อง มันมีการ
จุดประสงค์ชัดเจนอยู่อืมถูกต้องถูกต้อง
วางแผนเอาไว้แล้วว่าเงินส่วนนี้จะเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่ครับ
เนี่ย
อ่ะ
อืมนะฮะแต่จริงๆแล้วเราเป็นแฟนบอลเราอยากดูเนี่ยนะ <laughs> เราก็หวังว่าจะมีหน่วยงานเอกชนใครก็ได้นะครับจะหน่วยงานเดียวหรือว่าหลายๆหน่วยงานก็ได้
อืม
ช่วยกันซื้อมาก็แล้วกัน
เออ
นะครับเราอยากดูนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเกมที่ทีมชาติไทยเตะ
นี่ อืม
อืม
อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของ
อืม
แอฟคอน เลยนะ เนชั่นคัพเนี่ยหมดสิทธิ์
คือ
ไม่มีใครซื้อแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ามันก็น่าดูนะ
คือ คือจริงๆแอฟคอนเนี่ยมีมีเจ้าของลิขสิทธิ์ในเมืองไทยอยู่แล้วก็คือ
อ่า
beIN Sport
อืมอืม
นะครับแต่ว่าเอเชียนคัพนะไม่มี
ไม่มีอ๋อ
เออ
ให้บีอินไปซื้อได้ไหม
แอฟคอนยังพอดูได้ทาง
อืม
ทางนู้นบีอินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่
ก็ก็น่าจะ beIN ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสนใจหรือเปล่า
เอเชียนคัพ
อืม
แต่เอเชียนคัพนี่มันเอาจริง
อืม
แต่ว่า
ลองนึกดูมันน่าดูทุกคู่เลยอ่ะ
คือคนไทยอ่ะก็อาจจะคุ้นชินกับการว่าอ่ะดูบอลดูบอลฟรีแต่เดี๋ยวนี้ค่าลิขสิทธิ์มันก็หลายสตุ้งสตางค์ไงถูกไหมล่ะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
ก็จริงนะหรือมันก็ต้องยอมจ่ายบ้างถ้าจะดู
ก็อย่างล่าสุดที่พีชี่ไปอังกฤษแล้วก็มีรุ่นพี่ที่เขาไปอยู่ที่สกอตแลนด์ก็บอกว่า
อืม
เวลาอยากจะดูบอลพรีเมียร์ลีกอ่ะไม่ใช่ดูง่ายๆนะอย่างของไทยซื้อแพ็กเกจเดียวจบดูได้ครบ
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
ทุกคู่อันนู้นนี่แล้วแต่เพราะแต่ละคู่ถ่ายทอดสดแต่ละช่องไม่เหมือนกัน
โอ้ ใช่ ไม่เหมือน
อืม
สมมติซื้อลิขสิทธิ์ช่อง A ไปละแต่คู่นี้ดันมาถ่ายช่อง B
เอาพูดง่ายๆว่าช่วงอ่าอย่างบ้านเราที่เตะเนี่ยหัวค่ำวันเสาร์เนี่ย
ครับ
ต้องซื้อเจ้าหนึ่ง
ครับ
คู่ดึกวันเสาร์ซื้ออีกเจ้าหนึ่งเขาเขาแยกแพ็กเกจขาย
เออ
อืม
แล้วเขาจะเขาไม่ได้ขายเจ้าเดียวเพราะว่ามันเหมือนผูกขาด
ครับ
อืม
อืม
อ่าเขาจะก็จะเป็นก้อนไปก้อน Monday Night
ครับ
ก้อน Friday Night ขายใคร Sunday วันอาทิตย์สองช่วงเวลาเนี่ยขายใครเออประมาณนี้อย่างที่พี่ชี่บอกนะ
อืม ครับ
อ่ะก็หวังว่าหวังว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะเราก็อยากดู
ค่ะ
ครับ
อยากดูนะครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา